เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับมีฆาตกรอยู่คนหนึ่งเขาไล่ฆ่าคนไปเจ็ดคนแล้วสาเหตุที่เหยื่อถูกฆ่าเพราะว่าพวกเขาทำผิดบาปทั้งเจ็ดประการบาปที่หนึ่งตรรกะบาปที่สองละโมบบาปที่สามเกียจค้านบาปที่สี่โมหะบาปที่ห้าหยิ่งยโสบาปที่หกราคะบาปที่เจ็ดอิจฉาคำถามสำคัญคือฆาตกรคนนี้เป็นใครและทำไมเขาต้องมาฆ่าคนบาปพวกนี้ด้วยแล้ววันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Se7en บาปมหันต์เจ็ดประการถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ชื่อว่าวิลเลียมเขาก็เป็นนักสืบคดีฆาตกรรมที่เหลือแค่เจ็ดวันก็จะเกษียณวิลเลียมเป็นนักสืบที่เก่งมากแต่ด้วยความเก่งของเขาเนี่ยแหละทำให้เพื่อนร่วมงานค่อนข้างรำคาญเพราะวิลเลียมเขาจะทำงานจนแน่ใจว่าการสืบคดีของเขาแต่ละครั้งจะไม่มีอะไรผิดพลาดเพื่อนร่วมงานของเขาก็เลยไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันทำให้พวกเขาต้องทำงานเยอะส่วนผู้ชายคนนี้มีชื่อว่านักสืบมิลเขาก็เพิ่งย้ายมาที่เมืองนี้เป็นวันแรกแล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขาเริ่มงานวิลเลียมเขาก็ไม่เข้าใจเลยไอ้เมืองนี้มันไม่ได้น่าอยู่ขนาดนั้นทำไมมิวถึงอยากย้ายมาทำงานที่นี่นักสืบส่วนใหญ่ที่มาทำงานที่นี่ทุกคนก็โดนบังคับกันมาทั้งนั้นแหละเพราะว่าเมืองนี้มีคดีบ่อยมากก็ด้วยความที่คดีมันเยอะเนี่ยแหละเมืองนี้ถึงเหมาะกับเขาแหมตำรวจใหม่ไฟแรงก็เป็นซะแบบนี้วิลเลียมเขาก็ไม่ค่อยปลื้มมิวเท่าไหร่เพราะไอ้นี่มันอวดเก่งเหลือเกินแล้วแถมอีกเจ็ดวันก่อนที่เขาจะเกษียณต้องมาจับคู่กับไอ้นี่อีกแล้วตอนที่มิวเขาย้ายมาเมืองนี้เขาก็ย้ายมากับภรรยาด้วยแล้วพอตอนเช้ามันก็มีคดีเข้ามามิวก็รีบไปดูที่เกิดเหตุพอเข้าไปดูในบ้านโอ้โหบ้านนี้แม่งโคตรสกปรกเลยแล้วพอพวกเขาไปดูที่ศพเป็นศพของผู้ชายที่มีลักษณะอ้วนมากๆซึ่งการตายค่อนข้างแปลกตอนที่เขาตายหน้าของเขาจุ่มสปาเกตตี้อยู่ถ้าดูจากของกินที่อยู่ในบ้านมีแต่ซอสสปาเกตตี้เต็มไปหมดมิวเขาคิดว่าบางทีอาจจะไม่ใช่คดีฆาตกรรมก็ได้ผู้ชายคนนี้มันอาจจะกินมากจนตายเองก็ได้นะแต่พอวิลเลียมลองดูที่สภาพศพผู้ชายคนนี้ถูกมัดมือมัดขาไว้ถ้าดูจากสภาพไม่น่าใช่คดีปกติแน่นอนวิลเลียมก็เลยไปเรียกกองพิสูจน์หลักฐานมาช่วยตรวจสอบผู้ชายคนนี้หน่อยว่าเขาตายเพราะอะไรและจากการตรวจสอบดูกระเพาะของผู้ชายคนนี้ก่อนตายใหญ่กว่าของคนทั่วไปหลายเท่าแต่ที่แปลกก็คือมันถูกขยายจนสุดกระเพาะไม่สามารถขยายไปได้มากกว่านี้อีกแล้วแถมลำไส้เล็กส่วนต้นของเขาก็ขยายออกวิลเลียมสงสัยว่าไอคนนี้กินจนท้องแตกตายเลยเหรอหมอก็บอกว่าไม่เชิงจากที่ลองตรวจสอบดูมีเลือดออกที่ลำไส้ใหญ่แล้วก็กล้ามเนื้อด้านในช่องท้องไม่เชิงว่าตายจากการกินซะทีเดียวแถมที่ตัวของเหยื่อยังมีรอยฟกช้ำอยู่ถ้าดูดีๆมันก็คล้ายกับปากกระบอกปืนเหมือนว่าผู้ชายคนนี้โดนบังคับให้กินจนตายพอได้ข้อมูลมาวิลเลียมก็เอาไปรายงานกับหัวหน้าฆาตกรวางถังเอาไว้แล้วก็ให้เหยื่อกินอาหารไปเรื่อยๆแล้วพอเหยื่ออาเจียนเขาก็ให้อาเจียนใส่ถังที่ตั้งเอาไว้จากการคาดการณ์เหมือนว่าฆาตกรบังคับให้ผู้ชายคนนี้กินอาหารนานมากกว่าสิบสองชั่วโมงคอของเหยื่อมีอาการบวมจากการยัดอาหารเข้าไปแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็สลบจากการกินจากนั้นฆาตกรก็เตะเหยื่อจนท้องแตกตายถ้าดูจากรูปคดีวิลเลียมคิดว่ายังไงเรื่องนี้มันก็แปลกถ้าเราจะฆ่าใครสักคนหนึ่งเราก็แค่ยิงเขาทิ้งก็จบไม่น่าจะเสียเวลามาทำอะไรแบบนี้เลยมันต้องมีนัยยะแฝงอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆหัวหน้าบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกก็แค่มีใครสักคนหมั่นไส้ผู้ชายอ้วนคนนี้แค่นั้นเองและเขาคงอยากเล่นสนุกแต่ว่าวิลเลียมก็คาใจเขาก็เลยอยากทำคดีต่อซึ่งหัวหน้าไม่เห็นด้วยเลยอีกไม่กี่วันวิลเลียมก็จะเกษียณแล้วเขาก็เลยบังคับให้วิลเลียมปิดคดีเดี๋ยวนี้เลยถึงจะทำคดีนี้ต่อไป ก็ไม่เห็นจะได้อะไรแล้วพอเช้าวันต่อมามันก็มีเหตุฆาตกรรมอีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่ทนายถูกฆ่ามิวเขาก็เลยถูกส่งมาทำคดีนี้คนเดียวที่พื้นมันก็เขียนภาษาอังกฤษแปลว่าละโมบซึ่งอันที่จริงมิวก็ไม่ได้ทำคดีฆาตกรรมเก่งขนาดนั้นและที่เก่าที่เขาทำงานถึงจะอยู่แผนกคดีฆาตกรรมก็ตามเขาก็แค่ทำงานจิปาถะแค่นั้นเองแต่คดีนี้มิวต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองส่วนทางหัวหน้าพอรู้ข้อมูลคดีคร่าวๆเขาก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับวิลเลียมมีทนายคนหนึ่งถูกฆ่าที่พื้นถูกเขียนด้วยเลือดเป็นคำว่าละโมบซึ่งหัวหน้าก็รู้ว่าอันที่จริงวิลเลียมไม่ได้อยากจะเกษียณหรอกเขาก็เลยขอร้องให้วิลเลียมช่วยสืบคดีนี้หน่อยเพราะว่าทนายที่ตายไม่ใช่ทนายธรรมดาและข่าวมันก็ออกไปทั่วแล้วด้วยและแถมคดีคนอ้วนที่เพิ่งตายไปพวกเขาก็เจอหลักฐานใหม่เจอเศษพลาสติกเล็กๆอยู่ในกระเพาะอาหารของผู้ตายแล้วฆาตกรมันจะให้เหยื่อกินของพวกนี้ทำไมวิลเลียมก็เริ่มสงสัยขึ้นมาเขาเลยกลับไปดูที่เกิดเหตุเขาก็ลองมองดูรอบห้องเขาก็เจออยู่รอยหนึ่งมันอยู่แถวๆตู้เย็นพอลองเอาพลาสติกที่เหยื่อกินออกมาเทียบดูมันก็เป็นรอยเดียวกันมันคือชิ้นส่วนของพื้นที่ถูกขูดโดยตู้เย็นพอวิลเลียมเลื่อนตู้เย็นออกมาเขาก็เจอคำหนึ่งที่เขียนไว้ว่าตะกะแถมคนร้ายมันยังแปะโน้ตไว้ที่ผนังให้ด้วยโน้ตมันก็เขียนว่าหนทางอันทุกข์ยากและยาวไกลเพื่อหลุดพ้นจากนรกสู่แสงสว่างเป็นคำพูดจากบทกวีหนึ่งหมายความว่านี่คือการเริ่มต้นแล้วคำที่เขียนอยู่หลังตู้เย็นมันเขียนด้วยไขมันสัตว์ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับบาปมหันต์เจ็ดประการข้อแรกตะกะข้อที่สองละโมบข้อที่สามเกียจค้านข้อที่สี่โมหะข้อที่ห้าหยิ่งยโสข้อที่หกราคะและข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดอิจฉาแสดงว่าฆาตกรมันต้องฆ่าคนอีกห้าคนซึ่งคดีนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนแต่ว่ามิวมันอยากทำไม่ใช่เหรอโยนให้มันทำเลยเพราะว่าอีกแค่ไม่กี่วันเขาก็จะเกษียณแต่ถึงวิลเลียมเขาจะพูดแบบนั้นแต่ความจริงเขาก็ปล่อยวางเรื่องคดีไม่ได้อยู่ดีเขาก็เลยไปหาข้อมูลที่ห้องสมุดเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบาปทั้งเจ็ดประการส่วนมิวก็ต้องมานั่งวิเคราะห์คดีเองคนเดียวแค่คดีคนอ้วนเขายังทำไม่เสร็จเลยนี่มีคดีของทนายอีกแล้วแถมการตายของทนายก็ไม่ใช่เรื่องปกติเขาถูกบังคับให้กรีดเนื้อตัวเองแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งมิวเขาก็ได้ห้องทำงานใหม่ซึ่งก็เป็นห้องทำงานของวิลเลียมแล้วทั้งสองคนก็ดูไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่แล้วเรื่องนี้ภรรยาของมิวเธอก็รู้เธอก็เลยชวนวิลเลียมมากินข้าวที่บ้านเผื่อว่าวิลเลียมจะสนิทกับสามีของเธอบ้างซึ่งมันก็ได้ผลดูเหมือนว่าวิลเลียมเขาจะยอมเปิดใจขึ้นมาบ้างแล้วพอหลังจากกินข้าวเสร็จวิลเลียมก็เลยมาช่วยมิวทำงานถ้าดูจากการตายของทนายคนนี้เขาถูกมัดมือมัดเท้าเอาไว้ให้เหลือแขนใช้งานได้แค่ข้างเดียวแล้วก็ถูกบังคับให้กินเนื้อตัวเองขนาดหนึ่งปอนด์แถมคนร้ายยังทิ้งโน้ตไว้อีกเขาเขียนว่าขอเนื้อสดหนึ่งปอนด์ไม่มากไม่น้อยไร้พังผืดไร้กระดูกมีแต่เนื้อล้วนๆถ้าชำระหนี้เสร็จเขาก็จะได้เป็นอิสระบทความจากเวนิสวานิชและถ้าดูจากที่เกิดเหตุเก้าอี้ที่เหยื่อนั่งมันก็เต็มไปด้วยเหงื่อฆาตกรคงอยากให้เหยื่อใช้เวลาคิดว่าจะเลือกเนื้อส่วนไหนดีที่ต้องตัดออกถ้าดูจากเหตุการณ์ทนายก็คงคิดว่าเนื้อส่วนที่ไม่จำเป็นที่สุดก็คือพุงเหมือนว่าฆาตกรมันกำลังลงโทษบาปพวกนี้แค่ถูกเทศนาในยุคกลางบาปเจ็ดประการถูกเทศโดยเจ็ดผู้ทรงศีลฆาตกรมันคงมีแรงบันดาลใจมาจากหนังสือพวกนี้แถมยังไม่เจอรอยนิ้วมือแล้วก็ไม่เจออะไรสักอย่างเลยแล้วเหยื่อทั้งสองคนก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกันพยานวัตถุพยานแวดล้อมก็ไม่มีมีแค่อันนี้อันเดียวเป็นรูปถ่ายของเมียทนายลูกของเธอถูกคราบเลือดวงไว้ที่ตา วิลเลียมคิดว่าบางทีคนร้ายอาจจะใบ้อะไรไว้ก็ได้ทั้งสองคนก็เลยไปหาภรรยาของผู้ตายแล้วก็ให้เธอดูภาพเหตุการณ์ในห้องกลัวว่าจะเจออะไรก็ตามที่ผิดสังเกตแต่พอเธอลองมองดูดีๆภาพวาดรูปนี้มันกลับหัวอยู่ปกติแล้วมันไม่ได้ตั้งแบบนี้ทั้งสองคนก็เลยรีบไปดูที่เกิดเหตุตอนแรกพวกเขาก็ไม่ได้เจออะไรพอลองแกะหลังรูปก็ไม่เห็นว่ามีอะไรมิวคิดว่าคนร้ายมันคงปั่นหัวพวกเราเล่นไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าวิลเลียมไม่ได้คิดแบบนั้นเขาก็ลองมองดูไปที่กำแพงเหมือนว่ามันเป็นแค่ฝุ่นอะไรปิดอยู่แล้วพอลองปัดฝุ่นพวกนี้ออกพวกเขาก็เจอรอยนิ้วมือทั้งสองคนก็เลยเรียกกองพิสูจน์หลักฐานมาที่นี่แล้วรอยนิ้วมือพวกนี้มันก็ไม่ใช่ของทนายที่ตายไปมันเป็นรอยนิ้วมือของคนอื่นที่เขียนคำว่าช่วยด้วยแล้วพอลองตรวจสอบลายนิ้วมือผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าอาจจะใช้เวลาสักสามวันเลยกว่าจะรู้ว่าลายนิ้วมือคนนี้เป็นใครทั้งสองคนก็นั่งรอจนถึงเช้าหัวหน้าก็เดินมาบอกว่าตอนนี้พวกเราเจอผู้ต้องสงสัยแล้วผู้ต้องสงสัยชื่อว่าวิกเตอร์เราเจอรอยนิ้วมือของผู้ชายคนนี้ในที่เกิดเหตุแถมยังมีประวัติป่วยทางจิตขั้นรุนแรงแล้วพ่อแม่ของเขาเป็นคนเคร่งศาสนามากแต่พอวิกเตอร์โตมาเขาก็เสื่อมศรัทธาในศาสนาและเขาก็เริ่มทำตัวไม่ดีมาโดยตลอดมีคดีทั้งค้าขายยาเสพติดปล้นฆ่าแล้วก็ลอบทำร้ายแถมยังเคยติดคุกเพราะว่าข่มขืนผู้เยาว์แต่เรื่องมันบังเอิญว่าทนายคนที่ตายไปเป็นทนายให้วิกเตอร์และเขาก็เกลี้ยกล่อมศาลให้ช่วยลดโทษวิกเตอร์ทำให้เขาติดคุกน้อยลงจากที่วิลเลียมลองฟังดูเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะใช่คนร้ายแน่นอนเพราะว่าฆาตกรมันมีจุดประสงค์มากกว่านี้ถ้าดูจากแรงจูงใจในการฆ่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยแต่ถึงอย่างนั้นพวกตำรวจก็ต้องตามล่าตัววิกเตอร์ก่อนเผื่อว่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างพวกตำรวจก็รีบบุกไปที่บ้านของวิกเตอร์บ้านนี้ก็ดูไม่ค่อยน่าอยู่เลยแล้วพวกเขาก็เจอวิกเตอร์นอนอยู่ที่เตียงตอนแรกทุกคนคิดว่าวิกเตอร์ตายแล้วแล้วแถมที่กำแพงมันก็เขียนคำว่าเกียจคร้านเอาไว้ด้วยเป็นหนึ่งในบาปของบาปเจ็ดประการพวกเขาก็เจอรูปที่เป็นรูปถ่ายของวิกเตอร์ถ้าดูจากวันที่ที่อยู่ในรูปฆาตกรมันถ่ายรูปของวิกเตอร์เอาไว้ตลอดหนึ่งปีจนวันนี้เขากลายเป็นสภาพแบบนี้แต่ว่าทุกคนก็ตกใจเพราะว่าวิกเตอร์มันยังไม่ตายเล่นเอาซะหลอนกันทั้งโรงพักเลยสภาพแบบนี้มันรอดมาได้ไงวะเนี่ยพวกเขาก็เลยรีบเอาตัววิกเตอร์ส่งโรงพยาบาลแล้วจากที่หมอลองตรวจอาการดูวิกเตอร์น่าจะนอนอยู่ที่เตียงมาประมาณหนึ่งปีโดยที่ไม่ลุกออกจากเตียงเลยสังเกตได้จากความเสื่อมถอยของกล้ามเนื้อแล้วก็ไขสันหลังแล้วถ้าดูจากผลเลือดเจอยาสารพัดชนิดที่ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายทั้งยาปฏิชีวนะสาเหตุที่ฉีดให้น่าจะป้องกันแผลกดทับที่ติดเชื้อเพราะว่าเขาต้องนอนอยู่ที่เดิมตลอดหนึ่งปีวิลเลียมถามว่าแล้ววิกเตอร์พยายามจะสื่อสารอะไรบ้างไหมหมอบอกว่านอกจากสมองของคนไข้ไม่สั่งงานเขายังกัดลิ้นของตัวเองขาดไปตั้งนานแล้วด้วยซึ่งไม่มีทางที่เขาจะกลับมาเป็นปกติได้เลยถ้าอยากให้เขาตายก็แค่ส่องไฟฉายไปที่ตาแค่นี้เขาก็ช็อกตายแล้วแล้วกว่าที่เขาจะกลายมาเป็นสภาพแบบนี้ไม่อยากจะคิดเลยว่าเขาต้องทรมานขนาดไหนจากนั้นวันนี้ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านก่อนแล้วอยู่เทซี่ภรรยาของมิวเธอก็โทรหาวิลเลียมตอนนี้เธอมีเรื่องที่ไม่สบายใจแล้วเธอก็คุยกับมิวไม่ได้เทซี่ก็เลยนัดเจอวิลเลียมที่ร้านกาแฟพรุ่งนี้เช้า พอทั้งสองคนคุยกันปัญหาของเทซี่ก็คือตอนนี้เธอกำลังจะมีลูกแต่ว่าสภาพเมืองนี้ที่มิวย้ายมาทำงานมันค่อนข้างเลวร้ายมากมีแต่คดีอาชญากรรมทุกวันคนในเมืองก็ทำร้ายกันยิงกันเป็นว่าเล่นแล้วเธอก็ไม่สบายใจเลยที่ต้องอยู่ที่นี่แต่ว่าเทซี่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสามีของเธอต้องทำงานที่เมืองนี้วิลเลียมเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเทซี่ถึงไม่เอาเรื่องนี้ไปคุยกับมิวเองทำไมต้องมาคุยกับเขาด้วยแต่วิลเลียมก็แนะนำว่ามิวยังไม่รู้ว่าคุณท้องถ้าคุณไม่คิดจะเก็บเด็กเอาไว้ก็ไม่ต้องบอกมิวว่าคุณกำลังจะมีลูกแต่ถ้าคุณอยากเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีไม่ว่าสภาพแวดล้อมมันจะเป็นยังไงก็ตามแต่เทซี่ก็เลยสบายใจขึ้นมาบ้างจากนั้นก็ได้เวลาที่วิลเลียมต้องไปทำงานและตอนนี้ทางตำรวจพวกเขาก็เจอเหยื่ออยู่แค่สามคนยังเหลืออีกสี่คนที่พวกเขาต้องตามหาตอนนี้วิลเลียมก็ได้ข้อมูลมาว่าวิกเตอร์เป็นคนเช่าห้องนี้แล้วเจ้าของห้องก็บอกว่าวิกเตอร์เป็นคนจ่ายค่าเช่าตรงทุกเดือนแล้วแถมเพื่อนข้างห้องพวกเขายังไม่เคยร้องเรียนอะไรวิกเตอร์เลยเพราะว่าวิกเตอร์เป็นผู้เช่าที่ดีมากไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ใช่ไงโดนมัดไว้กับเตียงแถมยังพูดไม่ได้อีกแต่คำถามก็คือใครเป็นคนจ่ายค่าเช่าห้องให้วิกเตอร์ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาซึ่งเจ้าของห้องก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามีคนเอาเงินใส่ซองให้ทุกเดือนแล้ววิลเลียมเขาก็คิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่พวกเราเจอวิกเตอร์หลังจากผ่านมาหนึ่งปีพอดีฆาตกรมันต้องการให้พวกเราเจอกับวิกเตอร์ถ้าดูจากโน้ตที่มันเขียนเอาไว้บางทีมันอาจจะเขียนถึงพวกเราก็ได้หนทางอันทุกข์ยากและยาวไกลเพื่อหลุดพ้นจากนรกสู่แสงสว่างวิลเลียมบอกให้มิวลองคิดดูฆาตกรคนนี้แม่งใจเหี้ยมขนาดไหนมันขังคนคนหนึ่งไว้ในห้องหนึ่งปีเต็มแล้วโหดขนาดตัดนิ้วเขาออกเพื่อมาแปะทำข้อความแถมมันยังสวนท่อปัสสาวะให้ด้วยเท่าที่เขาเคยเจอคดีมาวิธีการฆ่าของฆาตกรคนนี้มันใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเลยมิวคิดว่ามันไม่มีอะไรเลยนอกจากมันสติไม่ดีไอ้พวกนี้มันคงอ่านหนังสือมากไปวิลเลียมเขาก็เลยนึกอะไรออกเขาก็เลยพามิวไปเจอคนคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ทำงานให้ เอฟ บี ไอ มิวไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาคุยกับผู้ชายคนนี้ด้วยวิลเลียมอธิบายให้ฟังว่า เอฟ บี ไอ เป็นหน่วยงานที่แอบเก็บสถิติห้องสมุดมาหลายปีพวกเขาจะคอยสังเกตพฤติกรรมการอ่านของคนอย่างเช่นคนที่ชอบอ่านหนังสืออาวุธนิวเคลียร์ชีวประวัติฮิตเลอร์คนที่ขอยืมหนังสือพวกนี้จะถูก เอฟ บี ไอ เก็บประวัติเอาไว้หมดแต่ว่าข้อมูลพวกนี้มันก็เอามาใช้อ้างอิงโดยตรงไม่ได้มันแค่ใช้เป็นแนวทางแค่นั้นทีนี้ เอฟ บี ไอ คนเมื่อกี้จะเป็นคนหารายชื่อมาให้เราว่าใครบ้างที่น่าสงสัยแล้วเคยอ่านเรื่องบาปเจ็ดประการมาก่อนมิวก็คิดว่าดีเลยไม่คิดบ้างเหรอว่าพวกนักศึกษาอาจจะเป็นคนอ่านเรื่องพวกนี้ก็ได้วิลเลียมเขาก็ไม่รู้เหมือนกันก็อย่างที่บอกมันแค่ใช้เป็นแนวทางเฉยๆก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายว่าเราต้องเจอคนร้ายแล้วพอ เอฟ บี ไอ เอารายชื่อมาให้พวกเขาก็เจอชื่อคนคนหนึ่งคนที่ยืมหนังสือไปมีชื่อว่าโจนาธานเขายืมหนังสือที่เขียนถึงบาปเจ็ดประการโดยนักบุญเซนต์โทมัสทั้งสองคนก็เลยกะจะไปหาผู้ชายที่ชื่อโจนาธานวิลเลียมเขาก็สงสัยว่าแค่คนยืมหนังสือเรื่องบาปเจ็ดประการไปแล้วจะไปถามเขายังไงว่าเขาเป็นฆาตกรหรือเปล่าไปเคาะหน้าห้องเขาแล้วก็บอกว่าคุณคือฆาตกรอย่างนี้เหรอแล้วใครมันจะไปยอมรับพวกเขาก็ลองเคาะประตูแต่ก็ไม่มีคนเปิดวิลเลียมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินมาทางนี้แล้วอยู่ๆผู้ชายคนนี้ก็ควักปืนขึ้นมายิงทั้งคู่ทั้งคู่ก็คิดว่าใช่เลยไอ้นี่คือฆาตกรแน่นอนมิวก็รีบวิ่งไล่ตามคนร้ายแต่ว่าเขาก็พลาดโดนคนร้ายดักทุบหัวเขาก็นึกในใจว่าเขาคงไม่รอดแน่ๆแต่อยู่ๆคนร้ายก็ปล่อยมิวไป วิลเลียมก็เพิ่งจะวิ่งมาถึงที่นี่พอดีโชคดีที่มิวยังไม่ได้เป็นอะไรมากจากนั้นทั้งสองคนก็กลับไปที่ห้องของโจนาธานมิวก็อยากรู้ว่าข้างในห้องนี้มันมีอะไรกันแน่ซึ่งเขามั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นห้องของคนร้ายแน่นอนแต่วิลเลียมพยายามห้ามมิวไม่ให้พังประตูเพราะว่าพวกเราต้องได้หมายค้นมาซะก่อนแล้วลองนึกดูนะว่าเรามาเคาะห้องนี้ได้ยังไงทั้งหมดมันก็แค่ข้อมูลลอยๆที่พวกเราได้มาจาก เอฟ บี ไอ แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องหาหลักฐานมาก่อนจากนั้นก็ไปขอหมายค้นจากศาลถ้าเกิดว่าเราเคาะประตูตอนนี้ไปเลยเหตุผลที่เราเคาะประตูศาลเขาจะฟังไม่ขึ้นเผลอๆอาจจะทำให้คนร้ายหลุดคดีไปก็ได้มิวก็โอเคเขาเข้าใจแล้วแต่เขาก็ไม่สนอยู่ดีช่างหัวศาลดิเขาก็เลยพังประตูเข้าไปทีนี้ก็ไม่ต้องเถียงกันอีกจากนั้นไม่นานตำรวจก็มาที่นี่มิวก็ไปจ้างพยานปลอมขึ้นมาคนหนึ่งเขาก็สั่งให้ผู้หญิงคนนี้บอกว่าตอนช่วงที่เกิดเหตุคดีฆาตกรรมหลายครั้งเธอชอบเห็นผู้ชายที่อยู่ในห้องออกมาจากนอกห้องบ่อยๆก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมก็ได้เธอก็เลยโทรไปหานักสืบมิวแล้วก็บอกให้มาช่วยเช็คที่นี่หน่อยทีนี้พวกเขาก็หาเหตุผลได้แล้วว่าทำไมถึงมาเคาะห้องนี้แล้วพอทั้งสองคนลองตรวจสอบห้องนี้ดูพวกเขาก็เจอของที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมทั้งนั้นเลยแล้วแถมคนร้ายมันยังถ่ายภาพของเหยื่อแล้วก็ถ่ายภาพพวกเขาเอาไว้ด้วยแล้วจากการตรวจสอบพวกตำรวจก็ไม่เจอรอยนิ้วมือของคนร้ายเลยข้อมูลการเช่าห้องก็ไม่มีส่วนที่ได้ก็จะมีแค่ภาพสเก็ตคร่าวๆที่มิวเป็นคนเห็นหน้าคนร้ายแค่นั้นเองจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์พอมิวเขารับสายมันก็เป็นเสียงของคนร้ายคนร้ายโทรมาบอกว่าเขาเนี่ยชื่นชมจริงๆเลยที่ตำรวจหาเขาเจอได้ยังไงและเพราะตำรวจหาเขาเจอเนี่ยแหละเขาก็เลยต้องเปลี่ยนตารางงานใหม่แล้วที่โทรมาครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะโทรมาชื่นชมแค่นั้นแหละจากนั้นฆาตกรก็วางสายไปวิลเลียมเขาก็อัดเสียงฆาตกรไว้ได้ทั้งหมดพอทั้งสองคนได้หลักฐานมาพวกเขาก็เอามาดูว่าเจออะไรกันบ้างฆาตกรมันถ่ายรูปผู้หญิงผมทองเอาไว้คนหนึ่งถ้าดูจากการแต่งตัวน่าจะเป็นผู้หญิงขายบริการแล้วแถมพวกเขายังเจอบิลใบเสร็จจากร้านเครื่องหนังด้วยทั้งสองคนก็เลยพากันไปที่ร้านนั้นร้านนี้ก็รับทำชุดหนังเป็นชุดที่เอาไว้ใส่ตอนมีเซ็กกันพอเจอเจ้าของร้านพวกเขาก็ถามว่ารู้จักกับโจนาธานไหมเจ้าของร้านก็บอกว่ารู้จักผู้ชายคนนี้สั่งให้ทำอุปกรณ์อย่างหนึ่งพอทั้งสองคนเห็นภาพนี่มึงรับทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอเจ้าของร้านบอกว่าแปลกกว่านี้ก็เคยทำจากนั้นวิลเลียมก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกแล้วพอไปดูที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุมันอยู่ในผับแถมประตูห้องก็ถูกเขียนไว้ด้วยว่าราคะแล้วผู้หญิงคนที่โดนฆ่าก็คือผู้หญิงผมทองที่พวกเขากำลังตามหากันอยู่ส่วนในคนที่ลงมือก็คือผู้ชายคนนี้ทั้งวิลเลียมกับมิวทั้งสองคนก็เลยมาสอบปากคำพ่อเล้าแล้วก็ผู้ชายที่เป็นคนฆ่าผู้หญิงผมทองเจ้าของบาร์ก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยลูกค้าเขาเยอะจะตายใครจะมานั่งจำแล้วส่วนผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาโดนบังคับให้ใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วก็บังคับให้มีเซ็กกับผู้หญิงแถมไอ้คนนั้นยังถามเขาด้วยว่าเขาแต่งงานแล้วหรือยังแล้วจากการสอบปากคำสรุปพวกเขาก็ไม่ได้อะไรเลยแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งทั้งจอห์นกับวิลเลียมพวกเขาก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นอีกที่ผนังก็ถูกเขียนไว้ด้วยคำว่าหญิงยโสมือทั้งสองข้างของเหยื่อข้างหนึ่งติดยานอนหลับเอาไว้ ส่วนอีกข้างนึงก็ติดโทรศัพท์เอาไว้ถ้าดูจากการตายผู้หญิงคนนี้ถูกกรีดหน้าถูกตัดจมูกออกหมดแล้วก็พันผ้าพันแผลเอาไว้ฆาตกรมันก็ให้เธอเลือกว่าถ้าโทรไปหาตำรวจเธอก็รอดแต่ถ้าไม่โทรแล้วกินยานอนหลับเกินขนาดเธอก็ตายซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีคนหนึ่งแล้วพอเธอเจอแบบนี้เธอก็เลยเลือกที่จะฆ่าตัวตายแล้วก็เหมือนเดิมพอลองตรวจสอบหลักฐานดูพวกเขาก็ไม่เจอรอยนิ้วมืออะไรเลยพอทั้งสองคนกลับมาที่สถานีตำรวจมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในสถานีเขาก็เรียกทั้งสองคนแล้วก็บอกว่าเขาคือโจนาธานไงคนที่ทั้งสองคนกำลังตามหาตัวกันอยู่ตำรวจก็รีบมาจับผู้ชายคนนี้เอาไว้มิวไม่เข้าใจเลยว่าทำไมอยู่ๆคนร้ายถึงโผล่มาที่นี่แต่โจนาธานบอกว่าเขาอยากคุยกับทนายของเขาเล่นเอาซะงงกันทั้งสอนอตามหาตัวมาตั้งนานอยู่ๆมันก็มามอบตัวและจากการตรวจสอบโจนาธานเขาตัดผิวหนังปลายนิ้วมือออกหมดเลยเพื่อที่จะไม่ให้มีรอยนิ้วมือส่วนบัญชีเงินฝากกับปืนทางเราก็ลองตรวจสอบแล้วด้วยไม่มีประวัติเครดิตหรือว่าบันทึกการจ้างงานมาก่อนแต่ว่ามีบัญชีอยู่บัญชีหนึ่งที่เขาเพิ่งเปิดได้ห้าปีถ้าลองแกะรอยจากบัญชีดูเราก็รู้ว่าเขามีฐานะร่ำรวยมากแล้วก็มีการศึกษาที่ดีมากแต่ว่าดันเสียสติทั้งมิวกับวิลเลียมทั้งสองคนก็อยากสอบปากคำโจนาธานแต่ตำรวจบอกว่าตอนนี้เราสอบปากคำเขาไม่ได้เขาจะถูกส่งขึ้นศาลทันทีแต่วิลเลียมลองคิดดูเรื่องที่โจนาธานทำมันต้องมีอีกสองคนที่ต้องตายแสดงว่าการมอบตัวครั้งนี้มันต้องเป็นแผนอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งแน่นอนทนายของโจนาธานเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังเหลือเหยื่ออีกสองศพที่ถูกซ่อนเอาไว้แต่ว่าเขาต้องการพานักสืบมิวแล้วก็นักสืบวิลเลียมไปดูที่เกิดเหตุแค่สองคนเท่านั้นเพราะว่าเขาชอบพวกคุณสองคนไอ้นี่มันจะเล่นอะไรอีกแล้ววะเนี่ยทนายก็บอกอีกว่าถ้าทั้งสองคนไม่ยอมรับข้อเสนอพวกคุณก็จะไม่มีวันได้เจอทั้งสองศพอีกแล้วพอมิวลองฟังดูสงสัยไอ้ทนายคนนี้มันคงรับเงินจากโจนาธานมาเยอะทนายยังบอกอีกว่าถ้าพวกคุณทุกคนไม่รับข้อเสนอนี้เขาจะให้การต่อศาลว่าเขาเป็นคนวิกลจริตพวกเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าการกระทำของผู้ชายคนนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติซึ่งศาลต้องรับฟังแน่นอนเผลอๆเขาอาจจะไม่ได้รับโทษอะไรร้ายแรงเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าทุกคนยอมรับข้อเสนอเขาจะเซ็นคำรับสารภาพเองเลยนักสืบมิวเขาก็เอาด้วยเขาอยากจะทำให้เรื่องนี้มันจบสักทีแต่ว่าวิลเลียมเขาก็คาใจอะไรบางอย่างเรื่องไม่น่าจะมีแค่นี้แน่นอนแต่ถ้าไม่รับข้อเสนอพวกนักข่าวก็คงลงข่าวต่อว่าตำรวจอีกว่าทำไมถึงปล่อยให้มีสองศพที่ยังไม่ถูกจัดการแล้วพอลองคิดไปคิดมาพวกเขาก็ต้องรับข้อเสนอนี้แล้วพอทั้งสองคนเตรียมตัวกันเสร็จติดทั้งเครื่องดักฟังแล้วก็ชุดเกราะเรียบร้อยในรถก็จะมีอยู่สามคนก็คือมิวกับวิลเลียมแล้วก็โจนาธานที่เป็นนักโทษและส่วนตำรวจคนอื่นพวกเขาก็จะคอยตามอยู่ห่างๆโจนาธานก็คอยบอกทางให้ทั้งสองคนว่าพวกเขาต้องขับไปทางไหนและระหว่างทางมิวก็คอยถามว่าโจนาธานมันทำแบบนี้เพื่ออะไรอยากดังงั้นเหรอเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากดังแต่ว่าสมัยนี้การที่จะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแค่สะกิดบ่าแล้วหันมาชวนคุยเขาคงไม่ฟังมันต้องใช้อะไรที่รุนแรงกว่านั้นแล้วที่เขาทำทั้งหมดมันก็คืองานของเขางานในการทรมานคนเนี่ยนะก็พวกนั้นเป็นคนบาปทั้งหมดมันก็สมควรแล้วที่จะถูกลงโทษดูอย่างผู้ชายอ้วนคนนั้นดิเขาแทบจะลุกเดินแทบไม่ไหว วันๆก็เอาแต่กินไม่ทำอะไรเลยไม่เห็นสภาพความเป็นอยู่ของเขาเหรอคิดว่าคนแบบนี้เป็นคนบริสุทธิ์หรือไงส่วนคนต่อมาไอ้ทนายที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อการโกหกโกหกเพื่อช่วยคนบาปพวกนั้นพวกฆาตกรกี่คนละที่ถูกทนายคนนี้ช่วยเอาไว้ส่วนผู้หญิงข้างนอกดูดีแต่ว่าข้างในอัปลักษณ์แค่หน้าตาเสียโฉมนิดเดียวถึงกับไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่ออีกส่วนในขี้ยาคนนั้นมันก็เป็นพ่อค้ายาขายยาเสพติดและแถมผู้หญิงโสเภณีคนนั้นอีกอะที่เป็นตัวแพร่เชื้อให้กับทุกคนแล้วนี่ยังจะพูดอีกไหมว่าคนพวกนี้ไม่สมควรโดนลงโทษแล้วนี่แหละที่พวกคุณบอกว่าคนพวกนั้นเป็นคนบริสุทธิ์แล้วสิ่งที่เขาทำมันก็เป็นแค่ตัวอย่างตัวอย่างที่จะทำให้ทุกคนทำตามเขาและที่สำคัญเลยคุณนักสืบมิวคุณลืมไปแล้วเหรอว่าที่คุณรอดได้เพราะใครเพราะเขาเป็นคนไว้ชีวิตไงมิวก็บอกให้โจนาธานเงียบปากไปก่อนทั้งสามคนตอนนี้ก็ขับรถออกมาจากนอกเมืองเรื่อยๆจนเข้ามาในเขตไฟฟ้าแรงสูงโจนาธานก็บอกว่าที่นี่แหละเป็นที่ที่พวกเราจะไปพวกตำรวจที่ขับฮอพวกเขาก็ขับไปสำรวจทางล่วงหน้าก่อนแต่ว่าก็ไม่เจออะไรเลยแถมแถวนี้ยังมีคลื่นไฟฟ้าแรงสูงคอยส่งสัญญาณรบกวนพวกเขาอีกจะเอาฮอจอดก็ไม่ได้เพราะว่าสายไฟเต็มไปหมดแล้วพอทั้งสามคนมาถึงที่ที่โจนาธานบอกพอดูรอบๆพวกเขาก็ไม่เจออะไรเลยศพที่ว่าสองศพก็ไม่มีแถมไม่มีใครอยู่เลยส่วนพวกตำรวจก็คอยสังเกตการบริเวณรอบๆเผื่อเจออะไรผิดปกติเกิดขึ้นโจนาธานถามวิลเลียมว่าตอนนี้กี่โมงแล้ววิลเลียมบอกว่าประมาณทุ่มหนึ่งเขาคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงได้เวลาแล้วแหละอดทนรอกันอีกแป๊บหนึ่งโจนาธานก็บอกให้ทั้งสองคนตามเขามาพอทั้งคู่เดินตามไปอยู่ๆมันก็มีรถตู้คันหนึ่งขับรถวิ่งตรงมาทางนี้วิลเลียมก็เลยบอกให้มิวเฝ้าโจนาธานเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะรีบวิ่งไปดูรถตู้คันนั้นพอวิลเลียมวิ่งมาเขาก็ยิงปืนขู่ไปก่อนคนขับรถตู้เขาก็บอกว่าเขาแค่มาส่งของมีคนสั่งเขาให้มาส่งของที่นี่วิลเลียมถามว่าแล้วนี่มาส่งของให้ใครมาส่งให้นักสืบเดวิดมิลวิลเลียมก็ไม่เข้าใจไอ้โจนาธานมาเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ยวิลเลียมก็สั่งให้คนขับรถหยิบของที่ว่าออกมาดูและเขาก็บอกให้คนขับรถรีบวิ่งออกไปจากที่นี่พอวิลเลียมลองเปิดกล่องดูพอเขาเห็นของที่อยู่ในกล่องเขาก็ช็อกไปเลยส่วนโจนาธานก็มาคุยกับมิวเขาบอกว่าเขาอิจฉามิวมากเลยส่วนวิลเลียมก็พยายามวิ่งมาหามิวเขาบอกให้มิววางปืนลงก่อนแล้วก็รีบออกไปจากที่นั่นซะส่วนโจนาธานเขาก็ยังพูดต่อว่าเขาอิจฉามิวเขาอยากจะมีชีวิตแบบนี้และเขาก็ชื่นชมมากเลยที่มิวมีภรรยาที่สวยขนาดนั้นเพราะว่าเมื่อเช้านี้เขาลองแวะไปที่บ้านของมิวเพราะว่าเขาอิจฉามิวไงเขาก็เลยอยากเป็นสามีของเทซี่บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลโจนาธานก็เลยเก็บของที่ระลึกจากเทซี่มาอย่างหนึ่งเขาเห็นว่าหน้าตาของเทซี่สวยดีเขาก็เลยเอาหัวของเธอมาด้วยมิวก็ถามว่าไอ้นี่มันพูดเรื่องอะไรเนี่ยแล้วที่มันพูดหมายความว่าไงแล้วตกลงว่ามีอะไรอยู่ในกล่องกันแน่วิลเลียมก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้มิวส่งปืนมาโจนาธานก็บอกเหมือนเดิมว่าเขาอิจฉาชีวิตของมิวแล้วนี่แหละก็คือบาปของเขาวิลเลียมพยายามเกลี้ยกล่อมให้มิวส่งปืนมานี่แหละคือสิ่งที่โจนาธานมันต้องการมันต้องการให้มิวฆ่าโจนาธานไงมันเลยทำแบบนี้ใช่เลยและถ้ามิวแก้แค้นให้ภรรยาตัวเองมันก็จะกลายเป็นบาปโทสะตอนนั้นเทซี่พยายามร้องขอชีวิตมากเลยอยากให้ไว้ชีวิตเธอกับลูกของเธอโอ้โหกูทนไม่ไหวแล้วตบแม่งสักทีมิวก็เพิ่งรู้ว่าเขามีลูกเพราะโจนาธานเห็นหน้าของมิวนี่อย่าบอกนะว่าคุณไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมีลูกมิวเขาคิดอยู่พักหนึ่งว่าเขาจะทำยังไงดีถ้ายิงโจนาธานเขาก็ต้องติดคุกแน่นอนหรือว่าจะให้ปล่อยมันไปเลยแล้วพอเขาลองคิดไปคิดมาสุดท้ายเขาก็ยิงโจนาธานทิ้งส่วนนักสืบมิวก็โดนจับและเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรง